สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถไฟกันนะครับนี่ รถไฟ ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก มันก็จะเป็นเหมือนรถไฟจริงเลย และมีคนขับเนี่ย นี่ ก่อน มันต้องใส่ฐานด้วยสองก้อนนี่ไงสองก้อน มีบวกกับลบ สองอัน นี่อะไรเนี่ยผิดฝามพ่อ นี่ ผิดฝามอะไรเนี่ย นี่มันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นี่ มันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ ไฟ นี่อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ดีไม่ถักไฟเทปไฟ โอ้ย ยาก นี่ได้แล้วโอ้โห นี่ ใหญ่มาก โอ้โหแต่รถไฟคันเล็กอันนี้ยาวอยู่นะครับนี่ รางมันจะเป็นแบบนี้ รางรถไฟ และที่ต่อมันเป็นแบบนี้ รถไฟมาดู นี่ นี่ รถไฟ
หมุนดูหน่อยครับ
ดู ปูนปูน
อ่ารางมีกี่ชิ้นนะมาดูหน่อยสิ
รางมีชิ้น นี่เหรอ
พ่อจะได้ด้วย
เดี๋ยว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 เหมือนกันดิพ่อนี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน
พ่อจะได้ด้วย
เอาออกมาเลยมาดูมีกี่ชิ้นเอามารางมาต่อกันเอารางก่อนครับ
พ่อดูเจาะได้ด้วยเจาะได้ด้วยเจาะได้ด้วย พ่อดู <coughs> พ่อดูเจาะได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย นะราง ไหนราง เมื่อกี้เชไม่รู้จักราง
โว้
รางแปลว่าอะไร รางรถไฟ โอ้เยอะเลย เยอะมาก เฮ้ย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 นี่มันเป็นกระดาษนี่นะ โหกระดาษ มาเชฟเดี๋ยวต่อกันเลยเอารถไฟไว้ก่อน เดี๋ยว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 เชฟเอาไปไหนอะ อยู่นู่น รถไฟมันต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวงง งงอ๋อไม่งงละ นี่ เชว่ามันใหญ่เลยนะเนี่ย
แล้วแต่เราจะประกอบครับ
เชจะประกอบให้หมด ใหญ่มาก โอ้โห โห ใหญ่มาก เชว่ามันจะไม่พอละ
พออยู่
โปโป โปโปถอยมา โปโป
โอ้ใหญ่มากเลย ใหญ่ที่สุด
โอ้โอ้
ใหญ่มาก
โอ้ โอ้โห
ใหญ่มากเลย เชฟเดี๋ยวมา เดี๋ยวว่ามันพออยู่นะ ปูนปูนขบวนรถไฟยักษ์มาแล้ว เดี๋ยวพี่ถอยหลังนิดนึง เอางง งง นี่ไง มันงงอ่ะ ดูเหมือนมันจะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่มาก
อืม
โอ้โห
กลม
รถไฟ
อ่ารถไฟใส่ถ่านรถไฟใส่ถ่านแล้ว
เอารถไฟ รถไฟไปทางแล้ว โอ้โห ใหญ่มาก ไหนในตรงไหน แกะตรงนี้ ไขควง ถอดน็อตค่ะโอ้ยฐานมันไหล
ใช่ไหม ใช่ใส่ตรงนี้ไหม
เฮ้ย ตรงนี้ โอ้ย พ่อคะช่วยหมุนหน่อย ช่วยหมุนหน่อย
ย่า มุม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 ดอกดอก ย่า
โอ้ย
ไปช่วยดีกว่า อืมอืม
อืมมันนอนแล้ว
แล้ว ตอนนี้รถเฉบับ ปูปู
มันยังออกไม่ได้ เมื่อกี้เชตกมั่วเลยค่ะนี่ ที่ไฟมันอยู่ตรงนี้ ตอบมั่วเลย ไหนเดี๋ยวเรามาไฟกันเลย บวก
ผิด ใส่ทั้งสปริงก่อน มันจะได้ใส่ง่าย จะได้ดันได้
บวกเหรอ
อืม
โอ้ยเด้งเลย ไม่ผิดแล้ว
ไปอันนั้นก่อน เอาก่อนครับ จับไว้
นี่ได้แล้ว
ปิด
ปิด รถไฟ กันเลย ปูนปูนรถไฟ
ใส่ให้มันเข้าล็อก อ่านี่น็อต
ข้อหมุนได้ไหมอะเชจะจับอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเด้ง ออกมา มันจะเด้งออกมาเชจับ
พ่อดูอ่ะ
ใส่พ่วงก่อน
พ่อดูอ่ะ
เอาพ่วงมาใส่เอาพ่วงมาโชว์ก่อนโชว์พ่วงหมุน
พ่อดูอ่ะพ่อดูอ่ะ
นี่ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
พ่อดูอ่ะพ่อดูอ่ะ
พ่วงมัน
พ่อดูนะพ่อดูนะ
นี่รางรถไฟ
อ่าเกาะเลยเอาพ่วงมาเกาะเลย
พ่อดู
กันเลย นี่ยังไม่หมด
พ่วงสองพ่วงนะ
พ่อดูอ่ะพ่อดูพ่อดู
เอาเกาะลองขึ้นรางดูสิ
ดูอ่ะ
ฮะ
ดูได้ด้วย
อ่าขึ้นบนรางเลย
ค่ะเอาขึ้นบนรางเลย
ขึ้นให้ตรง
ไปทางนั้นกันเหรอ
อ่าเอาอีกอ่าลองแค่นี้ลองเปิดสวิตช์ดูสิ
เอา เอา
อันนี้ตกรางหรือเปล่า
เอา
เอามาโชว์ก่อนเอาขึ้นมาโชว์ก่อน
ตกรางหรือเปล่าเนี่ย
หมุนหน่อยสิ
ตก เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมีไฟข้างหน้าด้วย
จริงด้วย
ลองคันเดียว
เฮ้ย
มาปล่อยดูสิ ปิดก่อนแล้วก็ให้มันเข้าตรงรางครับ
ค่ะ
เข้าราง อ่าลองเปิดดูสิ ไม่ตรง
ยังไม่ได้ เฮ้ย สะพานขาดเลยเห็นไหม
เฮ้ย สะพานขาดแล้วมั้ง
สะพานขาดสะพา
เฮ้ยไม่
น สะพานขาด เดี๋ยวลองเปิดไปมา ดูสิ โอ้ เฮ้ย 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 แค่นี่ รถไฟ รางขาด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารางเขากันก่อน
เย้
ได้แล้ว ไปเลย โย่
ได้สิ
ปล่อยดูก่อนเออ
เชฟลองไหว
โอ้ยโอ้ย
ตกอีกแล้ว
อีกแล้วเมื่อกี้เชจะจับไว้แล้วนะเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่หน้านี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โหเชจับไว้อยู่ดีๆล่องหนได้แล้วเนี่ยล่องหนตก